คือ Ethereum เนี่ยทรงมันจะไม่เหมือนกับ ทรงมันไม่เหมือนกับ Bitcoin เพราะว่า มัน new high เดิมไปได้แค่นิดเดียว แล้วก็ แล้วก็ถอยมา overlap แบบเนี้ยคือ มัน มันไม่ไหวแล้วมันชน high เดิมแล้วมันไม่ผ่าน เด็กนึกออกปะ
อืม
นั่นเนี่ยความความน่ากลัวของ
ครับ
wave weekly chart ของ Ethereum เนี่ย คือ A B อ่ะคุณอีก C นะ อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้คือ
อืม
น่าเป็นห่วง น่าเป็นห่วงตรงที่ เอ่อ อาจจะลงมาที่ แถวแถวนี้เลยอ่ะ ไม่ไม่แถวนี้ก็แถวนี้อ่ะ คือได้เห็นเลขสองข้างหน้าในขณะที่ตอนนี้มันอยู่ สามพันเก้า เนาะ
โอ้
มันน่ากลัวตรงเนี้ยนี่คือ Ethereum ใน Week Chart คือมันคนละทรงเพราะว่าในในใน Bitcoin ใน
อืม
Week Chart อ่ะมันขึ้นเป็น Impulse แบบสวยมาก แต่ในขณะที่ Ethereum ภาพใหญ่อ่ะมันคือมันคือการพักตัวใน ใน Sideway แล้วมันเป็น wave เอ บี ซี ขนาดใหญ่จริงๆซึ่งตอนนี้ถามว่า เฮ้ยพี่แล้ว เนี่ย Impulse Wave หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า Extension ถามว่าเราจะจบตรงไหน ถ้าวัดตามทฤษฎี Elliott Wave ห้า extension จุดที่มันจะลงมา เอ่อ หกสิบเอ็ดจุดแปด สองเก้า สองหก อืมก็อีกห้าร้อยเหรียญ เห็นเห็น
ครับ
อืม แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันว่า ลงมาชนแล้วจะเด้ง ไหมเด้งได้สูงหรือเปล่า นะครับ ถ้าลงแล้ว แต่นี้ผมยังไม่ได้แกะละเอียดนะว่าสุดท้ายเนี่ยเวฟห้าจบตรงนี้ หรือเวฟห้าจบตรงนี้ ถ้าเวฟห้าจบตรงนี้ก็อาจจะแค่แค่นี้อย่างที่ผมวัด ถ้าแต่แค่เวฟห้าจบตรงนี้ แปลว่าเทียบกับหัวก่อนหน้ามันมันไม่ทำ new high มัน fail ดังนั้น มันจะลงมาถึงตรงนี้เลยก็คือประมาณ สองพันสามร้อย อันนี้ยังไม่ได้แกะละเอียดว่าเอ๊ะ ไอ้ extend wave ไฟว์เนี่ยจบจบหัวไหนหัวนี้หัวซ้ายหรือหัวขวา นะครับ อืม บางคนก็จะเริ่มคันบอกว่างั้นพี่แกะเลยได้ไหม
อืม
เออ น่าจะเป็นข่าวดี
อืม
เออข่าวดีก็คือ จบจบ เอฟ ห้า หัวนี้ นะครับ อันนี้เป็น A อันนี้เป็น B แล้วก็กำลังทำลง C อยู่ ใช่กำลังทำลง C อยู่ แต่ C น่ากลัวมากคุณอีก
อืม
อืม น่าจะน่าจะลงอีกอีกเยอะอ่ะ อืม
อืม
น่ากลัวน่ากลัว
ครับ
น่ากลัวจริง น่ากลัวจริง ครับ
ถ้าเทียบถ้าเทียบกับ Bitcoin อันนี้น่ากลัวกว่าไหมครับ
กว่า <laughs> มันลงได้อีกอ่ะ ลึกอ่ะ อันนี้น่ากลัวกว่าครับ ลงได้ลึกกว่า
อืมอืม
เพราะว่า
ครับ
ถ้าคุณอีกเทียบเทียบ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเห็นไหมมัน ไม่มีแรงแล้วอ่ะ
โอ้
เออ อาร์ เอส ไอ มันแบบไปแล้วอ่ะ ในขณะที่
ครับ
Bitcoin อาร์ เอส ไอ มันยังแบบมีดีดขึ้นมาได้สูงหน่อย ใช่ปะ อ่ะเดี๋ยวลองผมผมลองผมลองเปิดเทียบให้ดูสองข้างนะพร้อมๆกัน เดี๋ยวนะ เอาที่ indicator ประหลาดประหลาดผมออกไปก่อน เดี๋ยวมันจะล็อกไปหมด Bitcoin Day อันนี้ กับอันนี้ คุณอีกเห็นความแตกต่างไหม
อืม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 ครับ
ผมเอาอาร์ เอสไอขึ้นมาให้ดูนะ อันนี้มันยังขึ้นไปแตะนะ พักลงมา อันนี้ขึ้นไปมันลูดเลยนะ
อืมไม่มีแรงเลย
อืม เออ อ่อนแรงกว่าเยอะ อ่อนแรงกว่าเยอะมาก แล้วก็อย่างท่อนเนี้ยคือหนึ่ง สอง ขึ้นมาสาม สี่ ดีขึ้นไปเป็นขึ้นห้า อย่าง A B C ออกข้างเป็น flat เนาะ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า x สิบ แล้วก็ เนี่ย downside เป็น channeling ลงอ่ะ อืม ซึ่งความต่างของมันคือ อันเนี้ยสามยืด อันเนี้ย ห้ายืด เพราะฉะนั้นห้ายืดอะลงลึกอยู่แล้ว สามยืดก็อาจจะพัก sideway ขึ้นสี่ อืม นะครับ งั้นโอกาสลงก็ มีความน่าเป็นห่วง แต่ก็ไม่แน่ เพราะท่อนนี้ก็อาจจะลงได้ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด ของทางชุดก็อาจจะลงได้อีกพอสมควร แต่อันเนี้ย น่ากลัวจะอาจจะลงได้ถึงตรงนี้เลย
อืมโอ้โห
อืมงั้นถ้าเทียบเทียบสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์การติดลบนี่
ตรงนั้นนี่
Ethereum น่าเป็นห่วงกว่า
Ethereum น่าจะหนักกว่านะครับคุณลุง
<laughs> Ethereum เดี๋ยวนะ ลองดูสิ ETH แล้วก็ ยู เอส ดี นะ ก็ pattern เดียวกันนะฮะแต่หนักกว่าหน่อยนะฮะ ก็น่ากลัว น่ากลัว นะแล้วก็มองไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็นความหวังเลย ชาร์ตเนี่ย นะไม่เห็นความหวังเลย ก็คงต้องปล่อยไป นะครับแล้วก็ stop loss ยังไงก็ว่ากันไป เราก็เคยพูดเสมอแล้วนะฮะว่าใน ในใน ในวิธีคิดของลุงเนี่ยลุงจะเล่น Bitcoin ตัวเดียว coin ตัวอื่นเนี่ยไม่ว่าอะไรทั้งนั้นน่ะนะลุงจะถือเป็นที่เด็กๆเขาเรียกว่า shitcoin อ่ะลุงถือเป็นอย่างนั้นหมดเลย เพราะมันไม่ใช่ของจริงนะ ถึง Ethereum ก็เถอะมันไม่ใช่ของจริงเพราะมันยังมีคนมันมีตัว control อยู่ดีตรงกลางมันไม่เป็นอิสระเหมือน Bitcoin นะครับ แล้ว Ethereum นี่ไม่ไม่รู้ว่ามันจะมีจำนวน เหรียญที่ pre-mine ไหมอะไรไหมมันคือมันมันไม่โปร่งใสเหมือน Bitcoin นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันเคลื่อนที่ไปในทางเดียวกันอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์ที่จะไปเล่นกับเรื่องพวก coin พวกนี้ก็เล่นที่ Bitcoin ตัวเดียวก็พอ แต่ถ้าเข้าไปแล้วก็เห็นว่า pattern เหมือน Bitcoin นะฮะ Ethereum เนี่ยก็แดงเราก็ออกซะ นะครับก็จบเรื่องกันไป ถ้าออกตั้งแต่แดงนี้นะแล้วเขียวนี้ไม่เข้าเพราะเนื่องจากไม่มีสัญญาณ bullish ตรงนี้ คือเขียวนี้นะฮะถ้ามีสัญญาณ bullish คือมีสัญญาณแมงเม่าเกิดขึ้นตรงนี้นำหน้ามาก่อน ตรงนี้น่าเข้า แต่ถ้าไม่มีอะไรเลยเนี่ย higher low ก็ไม่มีอะไรอะไรก็ไม่มีเขียวนี้เราก็รู้ว่าเป็น false signal ก็ไม่เข้า ตรง Ethereum เราก็แดงตั้งแต่ตรงนี้ ออกไปตั้งแต่ตอนที่ สี่พันสองร้อย นะครับตอนนี้ก็นั่งเฉยๆอยู่รอสัญญาณ นะฮะ ก็คงคงค่อนข้างชัดกันนะฮะว่า ความเดือดร้อนทั้งหมดเนี่ยเกิดจากการ ไม่มีระบบ ซึ่งใช้ การบริหารการเงิน เป็นสำคัญ เราจะดูระบบว่ามันขึ้นมันลงกำไรขาดทุนเท่านั้นเอง ซึ่งอันนั้นนะมันมันก็ได้แต่มันแข่งกันทั่วโลกทุกคนใช้วิธีนี้กันหมด ดูราคาขึ้นราคาลงดู chart pattern ดูอะไรต่างๆนานา แต่ถ้าเราเลี่ยงไปใช้เกี่ยวกับ การบริหารการเงินแทน เราไม่ค่อยมีคู่แข่งเพราะน้อยคนจะทำวิธีนี้นะฮะการเทรดจะง่ายกว่านะครับ ก็อ่ะ
อืมอืม
เป็นอย่างนี้ก็เห็นใจนะฮะทั้ง Bitcoin ทั้ง Ethereum ไปไม่รอดนะฮะ ตอนนี้
อืมครับอ่าคุณมิสเตอร์โชติชัยนะบอกว่าเอ่อมันน่าจะลงได้อีกเป็นพันเหรียญเลยไหมครับสำหรับตัว Ethereum
ถูกต้องครับ ก็ถามอยู่นี่เนี่ยฮะ มันก็ลงมาแถวเนี้ย
อืม
แถวประมาณ สองพัน
อืม
นะฮะตอนนี้มัน สามพัน กว่า
ได้อีกห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็มันก็ลงเวลามันลงลึกเนี่ยนะมันมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เสมอฮะทุกตัวฮะไม่ใช่เฉพาะเหรียญคอยนะฮะ หุ้นก็เหมือนกัน นะครับตลาดหุ้นเราก็เห็นเนี่ยมันลงมันลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ หุ้นก็เหมือนกันนะฮะ commodity ก็เหมือนกัน Bitcoin ก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันแดงแล้วเนี่ยปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าปกป้องตัวเองไว้ก่อนเพราะเราไม่รู้มันจะลงนิดเดียวเพื่อขึ้น หรือมันจะลงลึกเลย ลงลึกเลยนี่พอร์ตแตกนะฮะ ถ้าลงนิดนึงเพื่อขึ้นล่ะอ่าเราก็เสียเงินที่ลงแล้วขึ้นตอน contract ตรงนี้หน่อยนึงยังดีกว่าพอร์ตแตก เสียเงินเพราะลงแล้วขึ้นแปลว่าได้กำไรน้อยลงเราไม่น่าออกเลยอะไรอย่างเงี้ย การได้กำไรน้อยเนี่ย ดีกว่าการที่พอร์ตแตก นะฮะเพราะฉะนั้นพอแดงแล้วเนี่ยป้องกันตัวเองไว้ก่อนดีกว่าเสมอเลยครับ
ตอนที่ผมเข้าตลาดมาครั้งแรกด้วยระยะเวลาสั้นๆไม่ถึงหนึ่งปีผมไม่รอด แล้วกำแพงนั้นพอมันเจอปุ๊บมันรู้สึกว่ามันถล่ม ความมั่นใจตัวเองที่มันเคยมีเยอะๆมันถล่มไป เกมเกมหนึ่งที่ชื่อว่าตลาดหุ้นไทย ถ้าสำหรับมือใหม่เราต้องเข้าใจก่อนว่ากฎของเกมนี้มันมีอะไรบ้าง มันไม่ใช่แค่ว่าซื้อแล้วก็ขายนั่นคือแค่หนึ่งกระบวนการในการตัดสินใจ เมื่อเราเข้าใจเราก็จะเลือกเล่นเกมที่เราถนัดไม่ใช่เล่นทุกเกม
หนังสือหุ้นไทย เป็นหนังสือเล่มแรกของพี่เบียร์วนนท์วรรณป้านที่เริ่มต้นจากชีวิตติดลบ สู่สุดยอดเทรดเดอร์ชั้นแนวหน้าของเมืองไทย
ไอ้ประเด็นได้ทุกรูปแบบอีกประเด็นหนึ่งแต่ผมเสียหายมาทุกรูปแบบผมอยากให้เพื่อนเรียนรู้ในมุมมองของความผิดพลาดที่ผมเจอที่ผมเล่าให้ฟังที่ผมอธิบายลงไปสิ่งที่ผมชนะไม่ได้เป็นสิ่งที่มันซับซ้อนไม่ได้เป็นสิ่งที่รู้สึกยากเกินไปที่เราจะทำไม่ได้ สิ่งทุกอย่างที่บันทึกลงมาในนี้คือความรู้ทุกอย่างที่ผมมีจริงๆมันอยู่ในเล่มนี้หมดแล้ว
สั่งซื้อหนังสือหุ้นไทยได้แล้วตั้งแต่วันนี้ตามลิงก์ที่อยู่ในแคปชั่นคำบรรยายใต้คลิปทั้ง Facebook และ YouTube ของช่องถามอีก หนังสือที่ถ่ายทอดประสบการณ์จริงเพื่อให้เพื่อนๆนั้นอยู่รอดและชนะในตลาดหุ้นไทย
ผมคิดว่าเหมาะกับทุกคนที่กำลังจะเทรดหรือลงทุนในหุ้นไทยอย่างน้อยประสบการณ์ที่ผมเจอในหุ้นไทยมันจะช่วยทำให้บาดเจ็บน้อยลงเมื่อวันหนึ่งเราเริ่มมีความรู้มันจะเปลี่ยนเป็นชนะตลาดคุณอาจจะชนะตลาดด้วยกระดาษแผ่นเดียวในหนึ่งบทก็ได้